ะมาเห็นน้องๆเขากำลังย่างมาเข่งเหียนตามทางน้องๆนี่เบิ้งตีนเต็มตะกี้ฝุ่นพากันย่างมาแบบนี้นะพี่น้อง,อง,งตรง,ง,ง,งนี้เป็นเด็กๆอยู่บนดอย สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองคูดอยอีกเส้นเก่าเส้นเกินนะพี่น้องคือปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องนี่คูดอยกาลังเกียมจะออกไปโดยนะพี่น้องเนาะนี่เครื่องคล้องลายสมควรนี่เบิง่งรถคูดอยเกือบสี่บมีบนนั่งแล้วเนาะพี่น้องนี่คือทางล่างนี่นก็จะเป็นแก๊สเครื่องนั่นแหละนี่เป็นเครื่องคล้องที่ว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ผู ay ay à à k, th ้ใหญ่ใจบุญอยู่ต่างประเทศมาแล้วเนาะต่ว่าส่งมาทางคู่ดอยแล้วก็ให้คู่ดอยไปให้เด็กๆอยู่บนดอยนะพี่น้องนี่ซึ่งว่าเส้นทางที่ว่าคูดอยจะเมืองมนีพี่น้องกัใกล้กับโบไกเนาะคือประมาณ60หาเจ็ดสิบกิโลพี่น้องเนาะว่ามอกับโบมอว่าไกลกับโบไกลกับประมาณบุกนี่เบรงรถเนาะสายบุกล้วนๆพี่น้องเนาะเดียวคู่ดอยจะเดินทางแล้วก็จะทาย ตามเส้นทางที่ว่าคุ้ดอยจะไปเนาะคือเส้นทางอาจจะเป็นเส้นทางลูกล,าลก่างแล้วก็ค่อนข้างเป็นดอยขึ้นดอยอะไรพี่น้องเนาะคือคุ้ยดอยได้ว่าถ้าว่ามือได้คุ้ดอยไปเส้นทางปูยางหรือว่าทางคอนกรีตตัวนั้นแม่นผิดปกติเนาะแต่ว่าถ้าไปทางลูกล่างละแม่นปกติเนาะเพราะว่าทรายลุยนี่เดี๋ยวคุ้ยดอยจะได้ออกเดินทางกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวเป็นจะได้แลว้วก็คุ้ดอยคอยอัปเดตพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งตามแต่ละระนียะระนีเนาะตามเส้นทางที่ว่าบอนที่ว่าคูดอยจะไปเนาะเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวนี้เ้วก็เวลาอยู่11โมงกับเจนาทีพี่น้องเดี๋ยวถ้าเราไปหอดยูโดยเนาะหอดหมู่บ้านที่ว่าคูดอยจะเอาเครื่องเอาของไปให้แล้วมันสใส่เวลาจักโมงจักนาทีเนาะแล้วก็ค่อยไปติดตามแล้วก็รับชมดำเนํนการพี่น้องเนาะ เวนี้จะเป็นเส้นทางที่วากรอยไปเมื่อนี้เนาะลุยเดียวเมื่อนี้พี่น้องเนาะก็กรวยก็อยากทายตามเส้นทางให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิง์โมดอ่ะน,นะเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าเส้นทางมันค่อนข้างลําบากนะแล้วก็เมื่อนี้เลยมันกรวยก็ต่างนักแด่เนาะเต็มรถพี่น้องแม้กระทั่งบอลนี้นั่งบอลนี้นั่นก็เกือบบ่มี เออสิจับมือถือท้ายให้พี่น้องได้เบิ่งองแรกก็จับผู้ใดเนาะเพราะว่ายานลมม่มน,นะยานเกิดอุบัติเหตุน,นะพี่น้องเป็นทางน้อยๆน,นี่นะพี่น้องคือถ้าเป็นยามฝนละแม่นอู้่อยว่าเลยเนาะคือไปผู้ใดแล้วแหละถ้ามันยามฝนนะคือตามระยะทางระหว่างที่ว่าคูดอยจะเมื่อดอยพี่น้องนี่ จะมาเห็นน้องๆเขากำลังย่างมาเขงเหียนตามทางนี่พี่น้องเนาะนี่นจะเปย์มย่างก็กมีอ้มาหนักกันบักกีร่าให้คนพี่น้องนี่ย่างไม่ต้องอายไม่ต้องอายไม่ต้องอายอายเพื่อนย่างเลย <c ười> ไม่ต้องย่านไม่ต้องย่านนี่น้อพี่น้องเนาะคือเด็กๆนักเรียนที่ว่าเขาอยู่เรียนอยู่บนดอยพี่น้องเป็นคนค่อนข้างที่ว่าขี้อายพี่น้องนี่คือให้พี่น้อง ได้เบิกนึ่งแหละตเว้าเสียได้ไหมนี้คูดอยมาแล้วก็คูดอยบุได้ซื้อขนมติดทงพี่น้องนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเครื่องคูดอยไล่แล้วก็บุได้ติดทงพี่น้องเนาะนี่อู้นั่งุ่มกันยังน,นี่ทางหน้าน,นี่คือออกป๊อกแอคแป็กพี่น,อนะน้องนี่จ้าเปย์เข้าซานก็มีจะเปย์ทงเปย์เครื่องเปย์ข้องเนาะพี่น้องเนาะนี่ไลยคนย่างมานำกันพนะี่น้องเนาะนี่เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิงมอมอนะ่งหม่อเนาะพี่น้องเนาะนี่เบิ่งตีน เต็มแต่ขี้ฝุ่นพากันย่างมาแบบนี้เนาะพี่น้องตัวนี้เป็นเด็กๆอยู่บนดอยเนาะคือย่างมาใช้เวลาโดนเติมนะพี่น้องเนาะกว่าจะหอดหงเฮียนคือขี่รถนี่กับมันสามสิบนาทีพี่น้องเนาะถ้าขี่รถก็ตามสไตล์เด็กอยู่ดอยสบายดี เ <c oughs> ขาห้องย่างแล้วจ้าน,นี่โมหนึ่งโมซองโมซา,ามโมซีโมฮามดแล้ว,ลวโอ้มหน้าไอาซื้อขนมมาย่ายเนอะโมนี่เครื่องไอร่าไม่ได้ซื้อขนมมาอ๋อพี่น้องเนาะนี่นี่ให้พี่น้องเบิ่งสภาพรถของผู้โดยโอ้เต็มเลยเครื่องอะ

ทางเทวาคุดอยกำลังจะไปเนี่ยเนาะเป็นดอยลิงลงไปแล้วก็มีห้วยมีห้องแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ให้พี่น้องได้เบ่งอู้เส้นทางสุดยอดเลยนะพี่น้องคุดอยอยากทายแล้วก็ขี่รถให้พี่น้องได้เบ่งเนาะแต่ว่าเนื่องจากคือคุณดอยได้ว่าแหละเกิดอุบัติเหตุเนาะยานเกิดอุบัติเหตุก็เลย ได้ยักทายบนได้ก็จอดรถแบบนี้แหละก็ถทายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะคือเด๋ยนนี้และแมนครูโดยได้เดินทางมาระยะหนึ่งแล้วเนาะก็น,น่าจะกายเครื่องทางแล้วแต่ว่ายัางโหอดบ้านที่ว่าครูโดยจะเอาเครื่องครองไปบริจาคเนาะหรือว่าไปให้เด็กๆพี่น้องเนาะแต่ว่านี่ฮอดบนนี่มีนำ้ำค่อนข้างใหญ่เติอพี่น้องเนาะคือน้ำตัวนี้นน่ถ้าหฮอดยามฝนแล้แมนจะไปบ่ได้เพราะว่ามันบ่มีครัวพี่น้อง จะเป็นแบบนี้เนาะนโอ้ทางจะข้ามไปพุ่นเนาะคือผูอ้โดยก็ต้องได้ขี่รถจักเนาะ,นะตางทั้งเครื่อนอนั่นแหละนี่ข้ามอยู่บนนี้นี่แหละไปฝากนั่นเนาะนี่ำก่อเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างยักน้อยน้อยนึงเพราะว่าช่วงนี้เป็นยามแรกนำมันน้อยมาหอดถ้าเป็นยามฝนละแมน่นำมันจะใหญ่บนนี้ละแม่ จะได้ห้ามถขคามนำแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยแมนขี่คามได้เนาะเดี๋ยวครูเราจะได้เดินทางก่อนเนาพี่น้องราวางค่ะเนาะพี่น้อง,ง,ง,อองคือพี่น้องเขาบนดอยมันไปตัดแคมมากพี่น้องเลย เขี่ยมเวลาี่น้องผู้หน่อยก็เอาตามหน่อยผู้ใหญ่ก็เอาตามในตามลำดับกันไปเนาะนี่น้อยพี่น้องคือเดี๋ยวนี้กมอโมโมจงหอดบ้านเทวากุดลอยชิไปแล้วเนาะนี่เส้นทางเทว่าจะให้พี่น้องได้บึงอุ้นขึ้นดอยหุ่นทางก็น้อยนยพี่น้องนี่ สุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่ทางอ่ะโอนกดโกงพี่ไปดอยพี่เนาะนี่ให้พี่น้องเบิ่งคกูดอยนี่ทางหน้าทางล่างในทางล่งางเนาะนี่ทางหน้าเต็มเ็นว่ากายเขาลดเลยนี่เขาลดเป็นแมนโซดมืออยู่น,น,นี่ได้ยิ่งมือเนาะเขาลดเป็นแมนโซดมือยิ่นี่ได้เลยส่าก็เต็มนี่ทางล่างก็บอกให้วา่าเล่ทางล่งางเนาะ เดี๋ยวเดินทางอีกนิดพี่น้องนะไปในที่สุดก็มอมอจังหวัดแล้วพี่น้องเนาะนี่คือดอยอยู่ทางนาของครูดอยตัวนี้จะเป็นดอยสุดท้ายแล้วนะพี่น้องเนาะคือขึ้นพนดอยตัวนี้แล้วก็ลงไปก็จะเป็นหมู่บ้านเที่ว่าครูดอยมาเมื่อนี้แล้วเนาะเดี๋ยวถ้าไปฮอดหมู่บ้านแล้วครูดอยจะให้พี่น้องได้เบิกเนาะว่าเราเดินทางมาในเมื่อนี้เนาะคือจะใส่เวลา จักสมงเนาะเดี๋ยวเราไปกันเลยกะโอเคนะพี่น้องคือเดี๋ยวนี้เราแมนครูโดยได้มาหอดอยู่หมู่บ้าน<ม>ที่ว่าเราเดินทางมาเมืนน่อนี้เป็นที่เฮี้ยมห้อยแล้วนะพี่น้องนี่คือทางลุมที่นี่จะเป็นบ้านคนนะพี่น้องนี่คือจะเป็นบ้านน้อยตะปักตะแป๊ก,ปกนะพี่น้องนี่คือตามนี่และมันมันจะรับก๊กไหมนะพี่น้องนี่ คือบอนคูดอยอยูนี่ตัวนี้เป็นจุดสูงสุดของโมูบานเนาะพี่น้องหมบ้านก็จะเป็นแบบนี้เนาะคือมันจะมีอยูซองฝากเนาะพี่น้องคือมีฝากนี่เบืนน้องนึงแล้วก็จะมีอยู่ฝากนี่อีกเนาะนทางจะไปยุลุ่มนี่เนาะนจะมาทางนี้ทางนี้ก็จะเป็นอีกเนาะ แต่ว่าส่วนรายมันจะรับกุกไม่พี่น้องมันจะบอ่อเห็นเนาะเดี๋ยวครูดอยจะให้พี่น้องได้เบิงเนาะว่าเราเดินทางมานี่ละเมนใส้เวลาอยู่จักส่งว่าตอนเราออกมาจากตัวเมืองละมเมน11โมงกับเจนาทีเนาะแล้ววันนี้มาเบิงโมงของเรานี่เดี๋ยวนี้1 4โมงกับ3 4นาที่1 1 1อ1ดสเนาะ เอาใส้เวลาอยู่สามสมบสงครึ่งนะพี่น้องนี่รถคูดอยยังจอดอยู่นี่อู้เรื่องเต็มบัวอยู่ในเปาบัาวอยู่ในแก๊สอยู่หัวรถแล้วก็ยังง่อยกับเปาเป้คุดอยอีกอันนึงนี่เบิ่งสภาพรถอู้บอว่ารถคุดอยยังบ่จอดนะนี่มาไม่น,นี่พี่น้อง เวียนรถจนหักไหมหักเลยเวียนรถนะอ <c oughs> ู้เนี่ยพี่น้องได้เบิ่งทางลังขี้ฟุ่น <c oughs> นี่รถบอเป็นตาเบิ่งเลยพี่น้องนี่เนาะสุดยอดบุกว่าคุรอยได้มาหอดได้แนวได้เนาะ <c oughs> บุกหนักสมควรสวบ,บมุนี่ลุยเดียวเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าทีมงานของพงษเข้าเรนติดธุระพี่น้องเบิง่งอยู่ในลุมนี่ก็เป็นไม่เป็นเอวยอ้เต็มเลยเนาะพี่น้อง <c oughs> นี่สภาพของกูด้วยก็อบอยว่าเลยพี่น้องนะกะจะประมาณนี่เนาะพี่น้องเนะาะกะสุดท้ายนี่ก็ต้องขออวยใจให้พรให้หมุสุขูสุคนเนะาะที่ว่าเข้ามาเบิ่งคิดนี่ก็อยู่ดีมีแห้งลํำรวยทางสุขภาพแล้วก็ล้ำรวยทางเงินคำ นอนหลับขวายได้เงินมืน่นนอนตื่นก็นได้เงินแสนเนาะสาธุกาสำหรับคลิปนี้คุณดกอกกอจะลาพี่น้องไปก่อนเนาะสบายดี